ปัญหาของรถเก่าที่เบรกไม่อยู่เบรกแข็งเบรกดื้อเบรกด้าน มีอยู่สามปัจจัยหลักๆคือหนึ่งผ้าเบรกแข็งสองจานเบรกสามซึ่งคนมองไม่เห็นเรื่องนี้ก็คือเรื่องของน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกปกติทั่วๆไปจะมีสีแบบนี้นะครับ เหลืองอำพันอย่างนี้สีใสๆอย่างนี้แต่พอเราใช้น้ำมันเบรกไปนานๆเนี่ยสีจะเป็นแบบนี้นี่ฮะ สีมีความแตกต่างกันมีความเข้มและความชื้นในน้ำมันเบรกมีมากเลยทำให้สังเกตดูนะครับว่ารถเรานะมีอาการแป้นเบรกแข็งหรือเปล่าพอเบรกแข็งเสร็จปุ๊บเราเบรกไม่อยู่เราพยายามกดเบรกเหยียบเบรกไปให้แรงที่สุดเท่านั้นที่จะให้อยู่แต่มันก็ไม่อยู่เลยเกิดการด้านการเฟดของผ้าเบรกและจานเบรกแต่ปัจจัยหลักๆอีกหนึ่งปัจจัยคือนี่ครับสีของน้ำมันเบรกสำคัญมากน้ำมันเบรกเราควรจะมีการเปลี่ยนทุกสองมือสองปีหรือ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับควรจะแต่คนทั่วไปก็จะถ่ายออกแค่ ลองมาดูครับ อันนี้คือกระป๋องน้ำมันเบรกและเราก็จะดูดแค่ ในกระป๋องน้ำมันเบรกออกมา อ่ะตีสักประมาณหนึ่งครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ และเราก็เติมน้ำมัน เบรกใหม่นะฮะเข้าไป ซึ่งมีสีเหลือง ลองดูครับ มันก็ใช้ได้แต่คำว่าใช้ได้กับใช้ได้ดีไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าในระบบเบรกลองมาดูใกล้ครับนี่ฮะ นี่คือกระป๋องพักน้ำมันเบรก ก็มีประมาณนี้แต่ทั่วไปจะดูดน้ำมันเบรกออกเนี่ยแค่ตรงนี้ ก่อนถึงปั๊ม แต่น้ำมันเบรกในระบบปั๊มและท่อและ เอ บี เอส ในท่อนำส่งทั้งหลายเนี่ยมาที่ล้อหน้าขวาล้อหน้าซ้ายและล้อหลังขวาล้อหลังซ้ายซึ่งมีระบบน้ำมันเบรกเหลืออยู่อีกซึ่งอย่างที่เห็น พอเราถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเดิมนี้ เลยทำให้ว่าเบรกยังไม่อยู่เหมือนเดิมก็ถ่ายน้ำมันเบรกมาแล้วฉันไปทำมาแล้วแต่ทำไมยังเบรกไม่อยู่นี่แหละครับนี่คือปัจจัยหลักๆเลยว่าที่เราทำแล้วไม่ครบองค์ประกอบของเขาเพราะฉะนั้นการถ่ายน้ำมันเบรกควรจะมีการดูดด้านบนของปั๊มลูกสูบออกและเราก็ไล่ออกทั้งหมดทั้งสี่ล้อก็คือเติมน้ำมันเบรกเข้าไปอย่างนี้นะฮะ เติมน้ำมันเบรกพอดูดออกเสร็จปุ๊บเราเติมน้ำมันเบรกเข้าไปพอเติมน้ำมันเบรกเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็มีการไล่ออกทั้งสี่ล้อโดยถ้าท่านไม่มีเครื่องมือท่านก็ไล่น้ำมันเบรกปกติคือย้ำปกติแต่ถ้าเรามีเครื่องมือในการไล่ระบบน้ำมันเบรกแล้วเนี่ยมันก็จะคงที่มากขึ้น smooth มากขึ้นก็คือเรามีตัวไล่ระบบเบรกโดยเฉพาะของเราเพราะฉะนั้นท่านที่มีปัญหาเรื่องเบรกด้านเบรกดื้อเบรกแข็งเราควรจะมองเรื่องของน้ำมันเบรกด้วยไม่ใช่แค่ผ้าเบรกกับจานเบรกนะครับยังไงฝากเป็นคลิปเล็กๆนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องเบรกไม่อยู่รถใหม่ๆทุกชนิดทุกคันทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาเคลมมาว่าเขาเบรกอยู่ดีอยู่แล้วแต่เมื่อเราใช้ใช้ไปที่มันเบรกไม่อยู่เกิดจาก น้ำมันเบรกสิ่งนี้ครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆท่านลองไปทำดูแล้วท่านจะรู้ว่าเออมันดีอย่างที่ผมพูดจริงๆนะลองเปลี่ยนทั้งระบบดูสิไม่ใช่แค่ดูดออกแต่ไล่ทั้งระบบทั้งสี่ล้อแล้วคุณจะประทับใจว่าเออเบรกอยู่ดีมากยังไงฝากติดตามด้วยครับร้าน สิบเอ็ด สิบหก ออโต้พระรามสามซอยเก้า ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง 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 หก ศูนย์ แปด เก้า หก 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 เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ไปลองทำดูครับแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมแน่นอนครับ